สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่นะครับอู่เป็นเอกดีไซน์นะครับวันนี้อยู่กับผมธนกิจ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับตู้ ฟู้ดทรัคนะครับเป็นรถฟู้ดทรัค ซูซูกินะครับใช้สำหรับขายผักออร์แกนิก ซึ่งตอนนี้นะครับก็ เราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะส่งมอบลูกค้า เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับกันว่า งาน ที่เราทำออกไปนะครับเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามมาดูครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถฟู้ดทรัคซูซูกินะฮะเราทำตู้ทั้งใบนะครับพับก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่พับ นะฮะก็คือว่าตัวพับนี้จะเป็นพับลง พับลงเป็นบาร์เปิดออกมานะครับแล้วก็ส่วน สามพับนี้นะครับจะเปิดครึ่งครึ่งบนเนื่องจากว่าลูกค้าเขาต้องการงาน ไว้สำหรับพื้นที่ทางเข้าแคบๆนะครับเพราะว่าถ้าเป็นบาร์เปิดใหญ่เนี่ยสำหรับทางที่เป็นรถ ทางที่แคบๆรถก็จะไม่รถจะไม่สามารถนะครับขับเข้าไปได้นะครับเพราะว่า ข้างในเนี่ยมันก็จะมีเป็นตู้ เป็นตู้ขนาดใหญ่แล้วมีติดแอร์ด้วย แล้วก็จะมีชั้นนะครับข้างในเนี่ยเป็นชั้นสแตนเลส ไว้สำหรับ วางสินค้านะครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับ งานทั้งหมดนะครับเป็นงานสแตนเลสทั้งหมดนะครับเราออกแบบเป็นพิเศษนะฮะ แล้วก็ตัว ตัวตัวบานพับนะครับก็จะมีมือจับนะฮะก็จะมีขอบยาง กันกันน้ำเข้านะครับตู้นี้ออกแบบมาเป็นรถห้องเย็นด้วย นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ อ่ามันก็จะเป็นสวิงเปิดแก๊ส อ่านะครับผมส่วนตรงนี้นะครับก็จะเปิดออกมา เปิดออกมาเป็นบาร์ได้นะครับ เราออกแบบมาเป็นโซ่โซ่ของเราเป็นงานสแตนเลส นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ จะจะเป็นบานสไลด์นะครับทั้งสามบาน นะครับลูกค้า ต้องการที่จะ ต้องการงานที่จะเป็นบานสไลด์นะครับเราก็ออกแบบให้เป็นบานสไลด์ นะครับข้างในก็จะเป็นตู้กระจกอะคริลิกนะครับแล้วก็จะติดแอร์ ลูกค้านะครับจะ เอาผักนะครับเป็นผักออร์แกนิกนะครับวางไว้สำหรับชั้นต่างๆนะครับมีทั้งหมดอยู่ประมาณเจ็ดชั้น รถคันนี้นะครับติดแอร์สองระบบด้วยนะครับเป็นแอร์ สำหรับตัวเครื่องยนต์ที่เป็น Direct Direct Drive นะครับที่ใช้คอมเพรสเซอร์เป็นคอมเพรสเซอร์ใช้ตัวเครื่องยนต์ปั่นกับตัว standby นะครับเวลาเราไปสถานที่ที่มามีไฟนะครับเราก็สามารถที่จะเสียบเดินระบบแอร์ได้นะฮะ อันนี้นี่คือเป็นบานสไลด์ทั้งหมดนะครับมีเปิดเปิดได้ทั้งหมดสามด้านนะครับมีด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านหลัง นะฮะ แล้วก็จะติดระบบไฟนะครับทั้งหมดก็จะมีระบบไฟ งานทั้งหมดจะเป็นงานสแตนเลสนะครับเนื่องจากว่าลูกค้าเอาไปใช้เกี่ยวกับงานอาหาร นะครับก็ต้องใช้เป็นงานสแตนเลสเพื่อ เพื่อให้ถูกสุขลักษณะนะครับในส่วนของงานอาหาร เพราะฉะนั้นทุกๆอย่างจะเป็นงานสแตนเลสทั้งหมด เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเปิดลักษณะเดียวกัน นะครับเหมือนด้านข้าง เหมือนด้านข้างเลยนะครับ อ่ะ แล้วประตูนะครับ จะเยอะนิดนึง อ่ามันก็จะเปิดลักษณะเดียวกันส่วนด้านหลังนะครับก็จะเปิดเป็นสองบานนะครับเป็นบานเลื่อนนะครับสไลด์ซ้ายขวาได้นะครับอ่า แล้วก็จะมีชั้นที่เป็นชั้นสแตนเลส ไว้สำหรับวางสินค้า นะครับมันก็จะเราก็จะมีติดระบบไฟอ่าต่างๆนะครับไฟเนี่ยก็จะเป็นไฟสี warm นะครับเป็นไฟสี warm เอาเวลาเราวางสินค้าในในเราเวลาเปิดไฟเนี่ยมันก็จะทำให้ดูสินค้าของเราดูมีมิติมากขึ้นนะครับอ่า ทุกอย่างของเราครับงานงานของเราจะเป็นงานสแตนเลสทั้งหมดนะฮะ เราก็จะมียางกันน้ำ กันน้ำเข้านะครับแล้วก็ซีลเพื่อที่จะไม่ให้แอร์ออก อ่า นะครับ นี่คืองานทั้งหมดของเรา งานส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานสแตนเลสทั้งหมด เนื่องจากว่าลูกค้า อยากได้งานงานที่เป็นงานเกี่ยวกับอาหารนะครับเพราะว่างานงานสแตนเลสมันจะทำให้ดูสะอาดแล้วก็ดูสวยงามนะครับอนาอนาคตก็จะไม่เป็นสนิมด้วยนะฮะ แล้วก็รถคันนี้ เราก็ทำใส่ลงใส่ล้อแม็กให้ให้ทั้งหมดนะครับ อ่ามีล้อแม็ก ไม่ใช่ล้ออ่าข้างหน้าเป็นล้อแม็กอ่าส่วนส่วนตรงนี้ก็เป็นล้อผ่านะครับเพราะเนื่องจากว่ารถอ่าบรรทุก เป็นกระบะผ่านะครับเนื่องจากว่ารถคันนี้บรรทุกค่อนข้างหนัก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเปิดออกได้ด้วยนะครับไว้สำหรับเหยียบ หยิบหยิบของนะครับเราก็ออกแบบมาให้ลูกค้าด้วย เช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็เก็บเก็บได้นะครับทั้งซ้ายและขวา อ่า เราก็จะมีออกแบบมาเรื่อยๆนะครับมีหลายโมเดล ที่เราเราออกแบบนะครับสำหรับรถ ขาย รถฟู้ดทรัคนะครับเป็นรถขายแบบเคลื่อนที่นะฮะ อันนี้เปิดด้านนี้ได้ด้วยนะครับแต่ด้านนี้มันติดเลยเลยเราเลยไม่ได้เปิดให้ให้ดู นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองมาสอบถามโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า หรือจะเข้าไปดูใน YouTube นะครับที่ ดีอู่เป็นเอกเป็นเอกดีไซน์นะครับหรือว่าเข้าไปที่แฟนเพจอู่เป็นเอกกาลาดก็ได้นะครับเรา มีช่องทางในการติดต่อหลายช่องทางนะครับ หรือเข้าไปในเว็บไซต์ของอู่เป็นเอกเลยก็ได้ นะฮะก็ไปดูในรายละเอียดต่างๆนะครับเกี่ยวกับงานของเราเรามีงานหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นงานรถห้องเย็นงานรถตู้แห้งงานรถฟู้ดทรัคงานเทรลเลอร์ฟู้ดทรัค งานดัดแปลงรถดัดแปลงต่างๆนะครับเยอะแยะหรือว่ามอเตอร์ไซค์สามล้อตอนนี้ก็เป็นที่ที่นิยมกันมากนะครับก็ลูกค้าก็ติดต่อโทรเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับสำหรับรถฟู้ดทรัคที่เป็นสามล้อนะฮะ ส่วนรายละเอียดงานของรถฟู้ดทรัคซูซูกินะครับก็จะประมาณนี้นะครับท้ายเราก็จะออกแบบไม่เหมือนใคร นะครับแล้วก็จะปั้นขึ้นมาใหม่นะครับเป็นท้ายสแตนเลสทั้งหมด แล้วก็มีที่เหยียบนะฮะ อ่า อันนี้สำหรับลูกค้านะครับ อ่าเอาไปขายผักออร์แกนิกนะครับ เป็นผักออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเราก็มีงานสติกเกอร์ด้วยนะครับงานสติกเกอร์เราก็ออกแบบให้นะครับ อ่าออกแบบงานสติกเกอร์เราออกแบบเป็นงาน ยู วี นะครับ ก็จะใช้งานได้งานได้ได้นานนะครับแต่ว่าอันนี้ อ่าเป็นสติกเกอร์ธรรมดานะครับไม่ใช่เป็นสติกเกอร์แบบ ยู วี ถ้าเป็น ยู วี ก็จะใช้อ่า อายุการใช้งานก็จะนานหน่อยนะครับหลายปี นะครับ อันนี้เราก็ใส่ให้ทั้งหมดนะครับช่วงล่างหรือล้อกระทะ ล้อแม็ก แต่งออกมาสวย นะครับข้างในก็จะเป็นระบบแอร์นะครับ control อยู่ข้างในนะครับชุดแอร์จะอยู่ข้างในอ่าก็จะมีชุด control สามารถเปิดปิดปรับอุณหภูมิได้ตามความต้องการนะครับ อ่า อันนี้คืองานงานโดยทั่วไปของเรานะครับ ข้างบนก็มาดูหมวกครับผม หมวกก็จะมีหมวกเป็นลู่ลมสเกิร์ตนะครับด้านบนก็มีหน้ากระจังเป็นคอยร้อนนะครับก็จะรับกับตัวรถมันก็จะทำให้ดูสวยนะสำหรับรถ Suzuki Carry นะครับ มันก็จะทำให้ สำหรับรถที่เป็นรถ food truck เนี่ยเหมาะกับรถ Suzuki นะครับเพราะดูเรื่องของ body ด้วย แล้วก็เรื่องของความ ความน่ารักของของรถนะครับเวลาทำรถ food truck ออกมาก็จะจะจะสวยนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากนะครับลูกค้าไว้ด้วยนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะมาสอบถามหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับงาน food truck งานรถตู้แห้งงานซ่อมงานรถห้องเย็นก็ลองโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับในช่องทางต่างๆของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ เป็น Facebook นะครับแฟนเพจหรือจะเป็นเว็บไซต์นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้าเดี๋ยวคลิปหน้านะครับมาดูกันว่าผมจะรีวิวอะไรบ้างเจอกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ